นั่งกูจะมาใกล้หม้อเด้อ
เอาไทยไทยไทย
นี่แม่ตัดซับให้
โอ้เห็ดโดนแล้วเนาะลาบนี่แหลกกดจอดเลย
ไทยไทยสิแซ่ให้
ขัว
โอ้แม่นี่ดีเอา
ต้มไก่ลาบต้มไก่
มีตีนด้วยวัน
ทางไหนวะยังไงล้างดอกเว้ย
เอ้ยขันมาหายใส่หมอกูนี่นะกูแพ้เลยนี่
กินข้าวแรงซุ่มแซวกันครับผม
เปื่อยผมนี่
บ้านสวนบ้านสวนมาเนี่ย
จะล้างนางหุ่นบ่
นี่แหละครับ กินข้าวแรงซุ่มแซว บ้านสวน
ยับเข้ามายับเข้ามาอีก
ยายรวยเนาะ
อย่ามาใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตาตักให้ตักให้
ยายรวยปลาร้าแซ่บบ่
อืมปลาร้าแซ่บ
ว่าสิว่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปลาร้าล่ะครับวิธีทำปลาร้า
อืม
มามาท่านสับมันมืดแล้วมื้อหน้าเขาสิมาเบิ่ง
เข้ามาเออเอออยากให้แม่แม่แม่มึงบุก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 
เพิ่นเฮ็ด ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับเด้อ
มามาซุ่มเขา
ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาซื้อได้
มามา
แรงนี้มาซุ่มเขากันก่อนครับ มีลาบเนื้อมีต้มไก่
ใหญ่ๆด้วยสิ
เออ
มาไม่ตีนลูกก่อน
ใครอยากแซ่บอยากกินก็มากินน้ำกันนะครับเด้อหลายคน
ไม่ตักมาเอาสิมา ใช่ไหมแม่จ๋าจะป้อนมั้ง
อันนี้เคยเสร็จแล้ว
เจ้าภาพทั้งในละเจ้าภาพนะมาได้เจ้าภาพเด้อพุ่นนะ
จะรวยมีอะไรยังไง โอ้ยเราเอียงกันไหนเนาะว่าครับ
เจ้าภาพอยู่ทางในพุ่นครับพุ่น เจ้าภาพเอาเครื่องดื่มอยู่
เรียกว่าเรียนตำมันยังเนาะเออเด็กกิน อันนี้กินนี่แอบกิน
บรรยากาศดีครับบ้านเพื่อนครับ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่
ผมเคยตั้งอีก
อยู่กลางโคกสมัยตะกี้เอิ้นว่าโคกนั่นแหละ
ตักอีกแล้ว มันน่าตีนมา
เพิ่นใส่ไฟ
เนี่ยนี่กันนี้
โซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ครับบรรยากาศดีเลย
บ่บรรยากาศดีบ่
เอาตีนมาพูดได้ก็ได้
บรรยากาศดีว่าซั่น โอ้นไปนั่งหุ่นนะกินพุ่นนะทั้งนั้นว่างทั้งนั้นว่างเข้ามาเข้ามา น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ต้มไก่แซ่บๆลาบเนื้อ้ขมๆโอ้ย
โอ
เบิดอยู่เท่านั้น โอ้คือหลายแท้บัดเนี่ย
แซ่บบ่
เก๊กฮวยบ่ธรรมดาตัวเนี่ย
เจ็ดห้วย
กลับได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
นอนอยู่นี่ละ
บนเยอะ เนี่ยไปอีกไปตัก
อยู่ได้นอนจนแจ้งพุ่นบ่เนี่ย เอาเจ้าภาพเพิ่นนั่งแล้วครับนี่นะครับเนี่ยบ้านคุณพ่อนี่นะครับเนี่ย
เออ
ผู้ใดแวะ
เจ้า
มาลงไปให้มันดิ
เจ้าเจ้าเป็นคน
พี่
นี่นี่นี่
ขับรถ
เชื่อที่
ผู้ใดไกลมาทางนี้ก็แวะมาได้นะครับ
อาจารย์ไม่ไม่เด็ด
ยัง
เด้อ
ต้ม
มากินข้าวมาซุ่มแซวกัน
นี่
อยู่ไก่หมูผมว่าไอ้นี่
กับเจ้า
พี่น้องเอ้ย
ก็ได้
เออนี่อันนี้ของ
วันนี้
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวครับ
ของกับพิซซ่า เจ้าหัน
เอาโต๊ะเจ้าไปใส่
ผู้นั้นก็หัน
ไปซ้ายกับมากินน้ำเพิ่นนี่
เลยพี่ลุง
สั่นมาอีกเลย
ครับอยู่นี่
เออ
ต้มไก่ต้มไก่ตีตรงไง
ซ่อนมาต้องซ่อนบ่เด้เอาซ่อนมาน่ะ
ลาบแซ่บๆพุ่นนะ
ลาบแซ่บๆเด้อ
ทั้งลาบทั้ง
มาเด้อมาเด้อ
ลาบต้มไก่เอาเด็กน้อยมาได้ลาเด้อพุ่นนะมากินตับมากินตับ
มาโอเค
ว่าครับอันนี้สองคนนะ
เออ
ทั้งลาบทั้งต้มไก่เนาะ
ว่ามันเป็นบุญบัดนี้นี่ละบุญ ได้บุญหลายนี่ละอยู่วันนี้ละ
เอานี่เบียร์เอา
หืม
ยกให้ข้าเจ้านะ
เฮ็ด
เบียร์ใส่
ตีนยังไงตีนยังไง
นี่ไม่ใช่ยกให้ข้าเจ้าเบิ้ง
น้ำ น้ำเก๊กฮวยตัวเนี่ย
ลุงบับ
วางสั่นวะ
ลุงบับ
เออ
ตีนยังไง
มาเล่นน้ำน้ำไป ลุงเราครับ
นี่บ่
เพราะว่าไปชลบุรีก็ไป
แม่นบ่เนี่ย
อืม
เล่นไปเที่ยวอยู่น้ำเพิ่นตลอด
อันนี้แก้วสุราบ่ เออแม่นบ่สั่น
มันคือน้ำไปตลอดเลยเนี่ย
ไปพุ่นก็ไปอาศัยเพิ่นมาพี่ก็กล้ามาอาศัยเพิ่นครับมาเล่นน้ำเพิ่นนี่เขา
เอาให้มันห้อน อ๋อ
ลิ้นแล้ว
ครับสบายดีครับ
เออเพิ่นว่าสิมาเสียหญ้าปลายางจากมือบ่ค่อยสิแล้ว <laughs> พี่น้องมาหาตลอด
ยายสวย ยายสวยสิมาดิตี
<laughs> ย่านยายสวยขึ้นมาเฮ็ดซอยอยู่ไปสิแล้ว
เอาบอกพริกหลายๆอยู่เสพลุง
เอามาอยู่เนี่ยมันอยู่จานเด็กนี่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 จานนี้จานนี้
อืม โอ้เด้
เออทับไปเนาะเออเอาของหวาน
พี่คน
อืม ของหวานแต่
บรรยากาศก็
เอามาจากน้องโต้งวะ
ถือว่าสุดยอดครับบรรยากาศดี
บ่ละ
ฟ้ามืดมืดลมพัดเย็นเย็นๆกินข้าวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับเป็นบ้านสวนเพิ่นเนาะ
พอเฮียน่ะมันน้อยๆ ไม่น่าอะไรมาให้ มามากินกับตับมาลูกมา
กับบ้านนี่หลีนี่ครับเพิ่นย้ายออกมาอยู่ทุ่งนาแล้ว
มันยางดูไหมพอลงไปทางคนไหนดูดู
เอาอย่างใดพี่น้องก็
มันยางดู
เด็กน้อยมาก
เขามาเบิ่งเขามาชมกดไลค์คอมเมนต์กันได้เด้อครับเด้อ
มามามากินตับเอากินลูก
ขอเวลา
รดน้ำอร่อยอร่อย
กินข้าวก่อนครับพี่น้องบัดนี้
มึงเขารุ่น
อืม
โอ้ยนกขันมา
กินอยู่